เมื่อคืนก็มีเรื่องไม่คาดฝันนะคือเราอะไหว้เจ้าที่แล้วเว้ยแต่เราไม่ได้แบ่งให้เขาไงมีคนมอง
สวัสดีครับพบกับ Little Palm Channel นะครับ วันนี้ก็ เราไปปุ๊บปั๊บแคมป์แบบปุ๊บปั๊บแบบปุ๊บแป๊บมาก เพิ่งเตรียมของกันเลยนะครับ
มีอะไรมั่ง
นี่ก็เป็นเสบียงนิดๆหน่อยๆ ไปดูในรถว่ามีอะไรบ้าง ตามมาตามมา เก็บเสบียงนิดๆหน่อยๆก่อน ต้องเซ็นเซอร์เดี๋ยวนี้ โดนบ่น ดูครับ ปุ๊บปั๊บไหม ปุ๊บปั๊บมาก
ป้าเดี๋ยวพ่อผมมาใส่
นี่ไม่เป็นไรได้ เมื่อกี้เราถ่ายไม่ทันครับ ปุ๊บปั๊บมาก เตรียมประมาณ 15 นาที นะฮะ เดี๋ยว ไปเจอกันว่า location ที่เราไปไปที่ไหนนะครับ ไปเลย สวัสดีครับ เรามาตั้ง แคมป์ ตอนกี่โมงวะ เที่ยงคืน
เที่ยงคืน
ออกจากบ้านมา4 ทุ่มก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน
อุ้ยลูกแม่
นี่นะ
4 ทุ่มครึ่ง
4 ทุ่มครึ่งใช่ไหม ผู้ร่วมชะตากรรมเลยวะ นี่ แล้วก็นู่นฮะมองอะไรไม่เห็น เดี๋ยวพรุ่งนี้ถ่ายให้ดูนะจ๊ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกัน
สวัสดีครับ เราก็เพิ่งตื่นกันนะครับ6:30 อากาศดีมากดูดิ แบบ โคตรดีอ่ะ
โอ้อากาศเย็น
เป็นไงครับแม่ไหน เห็นว่าเมื่อคืนก็มีเรื่องไม่คาดฝันนะครับแม่ฝันว่ามีคนมานะครับ ใช่ไหม แม่ฝันว่าไง
แม่ฝันว่ามีคนมามีคนมาตอนเวลาประมาณสักไม่ก็ตี 2ตี 3
แม่บอกว่ามีคนมานะผมก็ปลุกเลยแม่ก็มีคนมา คนมาแบบมีคนมาเยอะไอเราก็กลัวเว้ยว่าเป็นคนจริงๆแต่สักพักรู้ว่าแม่ละเมอแล้วแม่ก็ฝันว่าเนี่ยเหมือนประมาณว่าอะไรนะ
มีคนมอง
กินแบบแบบกินเลี้ยงใช่ไหมแม่
เออ
แล้วก็มีคนมองเราก็เลยสันนิษฐานว่าคือเราอะไหว้เจ้าที่แล้วเว้ยแต่เราไม่ได้แบ่งให้เขาไงเมื่อคืนอะเพราะเราคิดว่าทุกอย่างมันแบบมันแกะมันเปิดมาแล้วเราก็เลยไม่ได้ให้ปกติเราจะให้ตลอดฮะจำไว้นะฮะไปไหนแปลกที่นะฮะบอกเลยนะฮะไม่ว่าจะเปิดแล้วหรือยังไม่เปิดนะฮะเราต้องถวายนะครับทำถวายเขาอ่ะสรุปมีคนมาไหม
แบบเขม็ง กูเนี่ยมา
โอ้โหบอกเลย แต่บรรยากาศดีมาก เดี๋ยวไปดูกันว่าทำกับข้าวอะไรดีกว่านะฮะ เออถ่ายเลยเดียวเดียว
โอ้โหควันคือควัน
อืม อืมอืม ได้แล้วนะครับ นี่มื้อเช้าของเราไข่ ต้มหรือไข่ดาว ไข่ดาว
ไข่ลวก
ไข่ลวกนั่นแหละนี่กับขนมปังเราก็จะใส่ นี่ โชยุนิดหน่อย เสียยังวะโชยุกูเนี่ย น่ากลัวไหม ไงพริกไทย นี่ โอ้ยอากาศดีมากครับ หนาวเลย เมนูต่อไปนะฮะก็จะเป็นมาม่า
อาหารเกาหลี
อาหารเกาหลี สองซองเหมือนเดิมนะ
ชื่อว่า
รามยอน เราใส่ไข่ลงไปนะครับนี่ก็จะเป็นเมนูรามยอนรามยอนตะเก
มาแล้ว
นี่ เป็นไงอากาศหนาวจนเสียงเปลี่ยนเราต้องมาเอาบรรยากาศนะฮะ รามยอนตะเกของเราก็เสร็จแล้ว ไฟก่อน กินอันนี้แหละอย่าลืมนะครับใครมีครอบครัวก็ ซื้อเนี่ยเต็นท์ ใช่ไหม เก้าอี้ที่ขาดไม่ได้ก็จะต้องเป็นตะเกียงไฟ
เมื่อคืนเราใช้ตะเกียงอะไร
แต่เราไม่มีตะเกียงไงเมื่อคืน ก็เลยต้องใช้ไฟฉายมันก็เลยจะได้อีก feel ถ้าเป็นตะเกียงก็จะดีมาก
ได้ยินเสียงนกเหรอ
นะบรรยากาศดีถ้าใครเริ่มต้นนะเต็นท์เก้าอี้โต๊ะตะเกียงแล้วก็
กระทะ
ชุดครัวเนี่ยนิดหน่อย ไม่กี่ร้อยบาทนะครับเต็นท์ก็รวมๆแล้วประมาณ10,000 กว่าบาททั้งหมดรวมๆเต็นท์เก้าอี้นู่นนี่นั่น มีหลายราคาให้เลือกสรร เราก็จะได้ feel แบบนี้ ถึงมันจะไม่ได้เลิศหรูเหมือนในโรงแรมนะผมบอกเลยว่าฟิน ได้ feel นะ กิน
ขอคำว่า feeling หน่อย
feeling มันได้ feeling เรียบร้อย สวัสดีครับนี่เราก็กลับกันแล้ว เป็นไงบ้างครับแม่ฟินไหม
ฟินฟินฟิน
แป๊บนึงนะฮะรถมาบันไดด้วย
ถามทรายดิเป็นไงมั่ง
โผล่หน้ามาหน่อยจ้ะผู้
ทราย
สวัสดีค่ะ
ร่วมปุบปับทริปของเรา
<laughs> สนุกค่ะสนุกอากาศดีมากค่ะจนถึงตอนนี้ก็ยังอากาศดีอยู่แต่แดดแอบออกนิดนึงแล้วค่ะ
ใช่ เดี๋ยวไว้ นี่ก็เป็นเหมือนทริปแรกนะที่ออกมาแบบปุบปับขนาดนี้
ออก สี่ทุ่มครึ่ง
ถึงที่หมาย
ถึงที่หมายเที่ยงคืน
กางเต็นท์เสร็จ
กางเต็นท์เสร็จก็ประมาณเกือบ
เที่ยงคืนครึ่ง
แล้วก็ นั่งกินมาม่า
ต้ม
ต้มมาม่าชิลๆสักหนึ่งคืน
ใส่อะไรมั่งต้มมาม่า
ไส้กรอก
ไส้กรอกไข่ ฟินๆไป
นี่ อาหารหลักๆคือไข่ไส้กรอกแล้วก็มาม่า
ใช่แล้วก็นอนพักผ่อนอากาศเย็น
แล้วเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น
แม่ละเมอ
ๆแล้ว มันก็มีเรื่องไม่คาดฝันเกิดขึ้นแม่ละเมอ ว่ามีคนมาเขย่าเต็นท์นะครับ ตอนเช้าก็ทำอาหารกินแล้วก็
ได้แบ่งไปแล้วค่ะ
ถวายให้เจ้าที่เจ้าทางเรียบร้อยแล้วนะใครที่ไป
ก่อนกินว่าเป็นยังไง
แบบนี้
แบบนี้นะไปแคมป์ที่แปลกๆนะผิดที่ผิดทางก็ต้อง
กินอะไร
นะ
แบ่งปันเขาด้วย
แบ่งปันเขาด้วยนะครับบอกกล่าวเขานิดนึงแต่เมื่อคืนบอกกล่าวไปแล้วแหละปกติก็คือว่าถ้าไปที่ไหนอย่างเงี้ยเปิดขวดเราก็จะแบ่งให้แต่เราคิดว่าเอ้ยเปิดแล้วเรากินแล้วเราก็ไม่อยากจะ
เราไม่กล้า
เราก็เลยไม่กล้าจะให้เขาแล้วก็เห็นแค่กินมาม่าทำมาม่ากินอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่ได้คิดว่าเขาจะ
โกรธเคืองแล้วขนาดนี้
โกรธเคืองนะฮะก็ไม่คงไม่ได้โกรธหรอกแต่คงมาบอกแหละประมาณนั้น
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลใช่ไหม
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับก็เป็นทริปแรกที่บอกแล้วว่าคิดไปแล้วว่าทริปนี้ต้องมีอะไรที่น่าจดจำนะ
ปุ๊บปั๊บทัวร์
ปุ๊บปั๊บทัวร์ มันก็น่าจดจำจริงๆโอเคทริปหน้าช่วยติดตามกันด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด
ทริปหน้าไป
Subscribe นะครับที่ช่อง Little Palm นะครับ Little Palm Channel นะครับฝากติดตามได้ที่ YouTube Facebook นะครับ Instagram นะครับทริปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย
ไหนจ๊ะ